สวัสดีครับผม เอฟซีทุกคนครับ ไป เดี๋ยวคลิปนี้เฮาก็มาติดตามชมเบิ่งอาจารย์ใบครับนี่ ว่าฝีมือสิยังคือเก่าบ่ครับพี่น้อง หลังจากบ่ได้พ้อกันโดนครับนี่ เอ้ย ไถไฮ่ครับมื้อนี้ เตรียมไว้ถ้าปลูกมันครับนี่ หลังจากเอามันออกไปแล้วครับ เอ้ย มีแต่ต้น มีแต่เหง้ามันครับพี่น้องเอ้ย อาจารย์ใบนำแสดงเลยมื้อนี้ครับพี่น้องเอ้ย อุ้ย ยังคือเก่าว่ะครับอาจารย์นี่ ฝีมืออาจารย์ใบนี่ เป๊ะคือเก่าครับพี่น้อง เอ้ย อย่าลงไปคักเลยเด้อ อย่ามันลม อาจารย์ใบบอกว่าได้แต่งผานขี้เมามาใหม่ครับพี่น้อง รับรองเลย บ่ว่าสิเป็นยกร่อง บ่ว่าสิเป็นระบบการไถครับมื้อนี้ น่าสิไถดีกว่าเก่าครับมื้อนี้ เพราะว่าอาจารย์ใบเพิ่นได้แต่งผานขี้เมามาเรียบร้อยครับ มา เดี๋ยวเรามาชมเบิ่งอาจารย์ใบครับ ว่าฝีมือสิยังคือเก่าบ่ครับพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ได้พ้อกันโดนครับ โอ้ ไถผานหกครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ จวดจาดฟาดยาวคือเอาตัวครับพี่น้องเอ้ยนี่ ยาวเลย ยาวเลย เฮายาวเลยมื้อนี้ ระบบการไถของอาจารย์ใบนี่ ว่าแต่วางหางลงครับพี่น้อง บ่มีการเหลียวหลังครับเพิ่นนี่ เบิ่งแต่ล้อหน้าครับ บ่ได้เบิ่งผานเลยครับ ว่าแต่วางลงได้ไปเลยครับ เดินหน้าอย่างเดียวครับเพิ่นนี่ โอ้ เสียสีแต่ว่าแดดมื้อนี้ แดดหลายครับพี่น้องเอ้ย ยังคือเก่าอะครับ ฝีมืออาจารย์ใบเฮามื้อนี้ นี่ ระบบการแต่งผานขี้เมานี่ครับ เบิ่งเลยนี่ เฮ้ย นี่ ถ้าบ่พอใจหรือว่าบ่เข้า ปรับทันทีเลยครับ เอาพอดีพอดีเด้อ โอ้ ค่อนข้างสิไถง่ายอยู่ดอกครับพี่น้อง มันขี้ดินทรายครับนี่ ขี้ดินทราย ตอนถอนมันก็ฝนบ่ตกครับพี่น้อง บัดพอถอนมันแล้วผัดฝนตกใส่ครับ แต่ช่วงพ่อใหญ่นายลาวมาถอนบางหันผัดฝนก็บ่ตกครับพี่น้องเอ้ย ดินแห้งกุนๆ อยู่ ถอนดินแข็งจนว่า บัดพอถอนมันแล้วฝนตกเนาะอีพ่อเนาะ เอ้ย บัดตอนถอนนะคือบ่ตกเนาะ บัดตอนถอนมันอยู่ดีๆ ฝนก็บ่ตกครับพี่น้องเอ้ย โอ้ มุมทางนี้สิหญ้าหลายนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย เอ้ย ประเภทต้นมันกับลำมันนี่ไถใส่กันเลยครับ เป็นปุ๋ยไปเลยครับพี่น้องนี่ เป็นปุ๋ยไปเลย เฮาบ่ต้องเก็บถิ่มครับ ไถใส่กันไปเลย โอ้ เข้าท่าวะ โอ้ ผลงานอาจารย์ใบยังคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ใจเย็นเฮามื้อนี้ เออ โอ้ เอาดีครับพี่น้องเอ้ย สะใจหลายมื้อนี้ เอ้ย มีแต่หัวมันขาวจูนพูนเลยครับพี่น้องเอ้ย อีพ่อลาวก็ได้เก็บไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง อาจารย์ใบก็ไถไปเรื่อยๆ ครับ คนเก็บหัวมันก็เก็บไปเรื่อยๆ โอ้ หลายแฮงเนาะอีพ่อเนาะ ไถขึ้นขาวจูนพูนแล้วครับพี่น้องเอ้ย คิดว่าสิได้หลายเข่งเติบอยู่เด้นี่ เพราะว่าตอนมาขุดน่ะมันดินแข็งโพดเนาะ มันดินแข็งแล้วมันถอนบ่ค่อยขึ้นครับพี่น้อง โอ้ ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวให้อีพ่อลาวเก็บก่อน ไถไปนำก็เก็บหัวมันไปนำครับมื้อนี้ มันหลายครับ มุมทางนี้แฮงบ่ค่อยได้ขุดเลยแม่นบ่นี่ เออ เออ คราวเดียวเต็มเข่งเลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย หัวเต็มเลย มีแต่หัวมันอ่อยต่อยนะครับพี่น้องเอ้ย เออ ไปเลย ยาวเลย เฮายาวเลย เอ้ย เอ้ย มีแต่หัวมันตัวนี้ ไป ไถลงค่อยกับสิม่วนแหน่จักหน่อยครับพี่น้องเอ้ย โอ้ บานใบหัวเราะเลย เห็นแต่เป็นหัวมันหลายครับพี่น้องเอ้ย <laughs> อีพ่อบอกว่าอย่าหัวเราะหลาย เก็บนำบ่ทันแล้วครับพี่น้องเอ้ย เก็บบ่ทันแล้ว เก็บบ่ทันแล้ว มันต้องสามคนเนาะอีพ่อเนาะ เออ สามสี่คนนี่กำลังดีครับพี่น้อง ซ่าๆ เด้อ ซ่าๆ เด้อ ใจเย็นๆ เอาใจเย็นๆ อีพ่อลาวเก็บบ่ทันแล้ว เออ โอ้ งามครับพี่น้องเอ้ย ดิน อยู่ มันต้องเก็บสามสี่คนเนาะ มันจั่งพอดีเนาะ สามสี่คนนี่กำลังดีครับ แต่ว่าเก็บผู้เดียวนี่ โอ้ บ่ไหวครับพี่น้อง ยอมแพ้ เพราะว่ามันมันหลาย เบิ่งติล่ะ ขนาดพ่อลาวเก็บผู้เดียวนี่ก็เต็มเข่งเลยครับพี่น้องนี่ เต็มเข่งแล้ว โอ้ สิได้หลายเติบอยู่เด้ครับมันนี่ สิได้หลายเติบอยู่ เพราะว่าหัวซุ่มมันขาดนะครับนี่ แต่ว่ามันก็เป็นราคาได้ครับช่วงนี้ ขึ้นดีครับ อยู่ศรีเกษเฮานี่ 2 บาท 80 ครับเดี๋ยวนี้ 2 บาท 80 โอ้ หญ้าหลายครับ เพราะมันเป็นแอ่งน้ำครับ ทางใต้นี่ ไปเลย โอ้ แล่นหลิวๆ เลยพี่น้องเอ้ย ระบบการไถของอาจารย์ใบยังคือเก่าครับพี่น้อง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับฟอร์ดเราวันนี้ ไถดีไถงามคือเก่าครับ ระบบการแต่งผานก็ถือว่า 90 เปอร์เซ็นต์ละครับ โอ้ แตกกลุ่มขึ้นมาเลยหัวมันครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย ขาวจูนพูนอยู่ครับพี่น้องเอ้ย แต่หัวใหญ่ๆ โอ้ เอา ไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับ ของอาจารย์ใบเฮามื้อนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม